มาแล้วสัตว์มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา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  มาครับมาออกตี้เลยออกตี้นะเอออย่าลืมออกตี้ ฮีล่าใครวะ ลบฮีล่าหน่อยดิ สกอร์มันอ้อมสกอร์มันเออแหละไอ้เหี้ยตอมเรื่อยตอมเรื่อยตอมเรื่อยขอเก็บวีก่อนนะ ไปต่อยวีเลยอ้อมไปต่อยวีเลยไปต่อยวีเลยไปต่อยวีเลยเออแหละ สัตว์ต่อยวีดีมะ ต่อยวีนะต่อยวีนะต่อยวีเลยต่อยวีเลยโอเคดียกแรงนะครับ เรียงตัวเลยสัตว์เออ นั่นแหละครับนั่นแหละครับดีครับดี ฆ่ามัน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 เออนั่นแหละ โอเคดีครับดี เล่นดีครับเล่นดี อะไรวะไม่ขึ้นวะ